เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Off 10 วันนี้ แล้วคุณจะไม่พลาดความสนุกกับศิลปินคนโปรด สวัสดีครับ Off 10 วันนี้ขอรายงานตัวด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเมาส์กับศิลปินสุดฮอต ของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือ น้องปันปัญ จริยา สาวน้อยเพชรบ้านแพง
และได้เวลาจวนจอบแฟนรอผู้มามวนปันปันเด้อให้จื้อไว้คือน้ำน้องให้ส่งเสริม และวาทศิลป์สิได้เพิ่มเติมลงใส่ให้ถึงหมดให้อดใจเด้อแฟนฟังผู้นั่งรอน้องซอซอง มักแพงได้ขอน้องปันปันนางสิร้องซองให้อ้ายฟังนางลองฟังลำน้องให้อิ่มสวง ค่ะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่านก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่พลาด สิ่งไหนที่ทำให้เราเสียใจผิดหวัง และไม่ได้ดังใจก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่า ปีใหม่เริ่มใหม่เจออะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆใหม่ๆทำให้ชีวิตเราพัฒนาการมากขึ้น แล้วก็สิ่งไหนที่เคยทำให้เราท้อเหนื่อยก็ปล่อยมันไปค่ะ เราเริ่มใหม่ได้ เรายังมีเราขอแค่เรารักตัวเองให้มากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อปัญปัญจริยา-หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
วันนี้มีเกมมาให้เล่นครับผมเป็นเกมถามเร็วตอบเร็วนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับให้หนึ่งคำถาม3 วินะครับโอเคครับผมล่าสุดครับผมค้นหาอะไรใน Google ครับ
สีชุดค่ะ
สี่ชุด ชุดยังไงครับ
ชอบตัดชุด
เราชอบตัดชุด
ค่ะใช่
แล้วอย่างนี้ก็คือตัดชุดใหม่ ทุกกี่เดือนหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์ค่ะ
อารมณ์แต่ชอบตัด
<laughs> หมายถึงว่าถ้าอย่างหนูร้องเพลงสะบัดใช่ไหมคะ ถ้าสีมันใส่บ่อยแล้วก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปดูแบบชุด
อืม
ค่ะใน Google
แล้วอย่างนี้วันวันหนึ่งอะครับ สมมติหนึ่งโชว์ย้ายที่ไปอะเราพกชุดอะกี่ชุด
ทั้งหมดเหรอคะ
ใช่ครับทั้งหมด
ประมาณ10ชุดค่ะ
10ชุด
รวมชุดหมอลำด้วย
อ๋อรวมชุดทุกอย่าง10ชุด โอเคครับผม item ที่ขาดไม่ได้ครับที่พกติดตัวนะ
กระเป๋าตังค์
ยกเว้นมือโอเคโอเคกระเป๋าตังค์จะบอกว่ากำลังจะบอกว่ายกเว้นมือถือกระเป๋าตังค์เอ้าแล้ว
<laughs>
แปลว่าชอบใช้เงินสดเพราะเราเอาเงิน ใช่ไหม
ส่วนมากก็พกติดตัวไว้ก่อนอันดับแรกเลยมันมีบัตรมีอะไรสำคัญสำคัญ
อ๋อ อ๋อโอเคครับถ้ามีเวลาว่างหนึ่งวันจะทำอะไรครับ
นอนค่ะ
นอน อืมนอนเลย เพลงที่ฟังล่าสุดครับ
เอิญฮักอีหลาหน่อย
เอิญทางอีหลาน้อยอืมคือชอบเพลงนี้ดันดันดันเพลงน้องเอากำลังซ้อมร้อง
น้องอิงค่ะ กำลังซ้อมร้องเผื่อร้องเป็น
อืม คำพูดติดปากที่ชอบพูดครับ
เฮ้อเออ
หึ
มันเป็นคำอุทานค่ะ
เฮ้อเออ ขออีกรอบ
เฮ้อเออ
เฮ้อเออ ในกรณีเนี้ยเราอุทานเวลาเจออะไรเฮ้อเออ
แบบเจออะไรแปลกแปลกประหลาดแปลกใจอะไรอย่างเงี้ยเฮ้อเออ
โอ้เฮ้อเอออ่า
อะไรเงี้ย
ชอบเต้นหรือชอบร้องเพลงครับผม
ชอบทั้งสองค่ะแต่ส่วนมากร้องเพลง
ชอบทั้งสอง อืม เมนูโปรดครับที่ชอบทาน
ต้มยำค่ะ
ยำยำ
ต้มยำค่ะ
ต้มยำต้มยำชอบกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะอย่างเช่นส้มตำด้วยส้มตำก็ชอบ
อ๋อส้มตำตระกูลนั้นโอเค ปึ๊บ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  อดกินหรืออดนอนครับ
อดกิน
อดกินขอนอนดีกว่า
ขอนอนก่อนอันดับแรก
เพราะตะกี้มีเวลาว่างหนึ่งวันแล้วก็นอน
ใช่นอน
โอเคครับผม เออ สวนสนุกหรือสวนสัตว์ครับ
สวนสนุกดีกว่า
สวนสนุกอืมทำไมครับ
ชอบเล่น
ชอบเล่นและล่าสุดที่ไปเล่นนี่เมื่อไหร่จำได้ไหม
โห ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วอืมก็เลยชอบ ชอบเครื่องเล่นแนวแนวไหนครับ
เฮอริเคนค่ะ
เฮอริเคน
ใช่
อืม ได้เลือกระหว่างสุนัขกับแมวครับ
สุนัขค่ะ
ชอบสุนัขอืมที่บ้านเลี้ยงไหมครับ
เลี้ยงค่ะสี่ตัว
กี่ตัวอืมสี่ตัว ชื่ออะไรมั่งชื่ออะไรมั่ง
แอปเปิลส้มโอแตงโมแล้วก็ไอ้ขาวค่ะ
อืมมีไอ้ขาวผิดพวก เพราะว่าเราชอบกินผลไม้แน่นอน
ใช่ค่ะ
กลัวกลัวอะไรมากที่สุดครับ
กลัวผีค่ะ
กลัวผีเคยเจอไหม
ไม่เคย
อืมกลัวผีกลัวผีโอเคและคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นสายขี้เหนียวหรือสายเปย์
สายเปย์ค่ะ
ล่าสุดเปย์อะไรไป
เปย์เสื้อผ้าให้พ่อกับแม่
อืมเปย์เสื้อผ้าให้พ่อกับแม่อืมชุดประมาณไหนครับชุดเสื้อเชิ้ตประมาณ
ชุดไปออกงานงานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยเป็นชุดผ้าไหมชุดผ้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมชุดผ้าอลังการผ้าไหมไทยอะไรอย่างนี้
ใช่ ให้ดูดีดูดี
อ่าโอเค แล้วคิดว่าตัวเองอ่ะ ถ้าเจอปัญหาแล้วเรายอมแพ้หรือเราต้องเอาชนะให้ได้
ส่วนมากต้องเอาชนะต้องผ่านให้ได้ค่ะ
อืมและถ้าแพ้อะครับ
ถ้าแพ้ก็ยอมจำนน
ก็ยอมจำนน
ยอมรับ
แล้วเราจะมากลับมาฝึกฝนแล้วเก็บไป
ยอมรับแล้วก็พักพักสักยกหนึ่งแล้วก็เริ่มใหม่
โอเค
ค่ะ
ครับผมอ่าถ้าไม่เป็นหมอลำจะทำอะไรครับผม
คงขายของที่บ้าน
ขายอะไรอ่ะ
ของชำของกินเพราะชอบกินค่ะชอบกินชอบนอน
มีใครเป็นไอดอลครับ
อ๋อพี่อ้ำพัชราภาค่ะ
พี่อ้ำพัชราภา
ความสวยเป็นไอดอล
เขาเดนสวย ดาราหรือนักร้องครับ
นักร้องค่ะ
นักร้องเอเชียหรือยุโรป
ยุโรป
ยุโรปด้วย ยุโรปเพราะว่า จะถามว่าขาวตี๋หรือคมเข้มนี่พี่ถามไม่ได้เลย เพราะว่าชอบผมทอง เออแต่ต้องถามว่าผมทองหรือผมดำเพราะยุโรปเนี่ยมีทั้งผมทองและผมดำ
แนวนั้น ชอบทั้งสองแบบค่ะทั้งสองสี
ชอบทั้งสองแบบ ก็คือ ขอให้เป็นนักร้อง อยู่ยุโรปโอเครู้เรื่อง ปิดโอกาสหนุ่มเอเชีย
ไม่หนูไม่เชื่อก็ได้แต่ใจน่ะชอบแบบนั้นใช่ค่ะใช่ใช่
โอ้ใจชอบแบบนั้นโอเคครับแล้วคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าแสนดี
แสนดีมาก
แสนดีมากๆ ถ้าให้เลือกระหว่างน้ำไม่ไหลกับไฟดับครับ
ๆหนูขอเลือกไฟดับดีกว่าแล้วกัน
อื
ไม่มีน้ำติดอาบน้ำค่ะ
ทำไมเราติดอาบน้ำ
<laughs> มันร้อนก็อาบน้ำได้
อ๋อแต่ถ้าอาบไฟดับแล้วก็ชาร์จแบตมือถือ
ไม่เป็นไรไม่เล่นค่ะ
ไม่เล่นด้วย
<laughs> นอนค่ะกินอย่างเดียว
โอเคเปิดไฟหรือปิดไฟครับ
ปิดค่ะ
ปิดไฟใส่หรือถอดครับ
ถอดดีกว่า
ดาดฟ้าหรือระเบียงครับ
ส่วนมากไม่ค่อยนั่งระเบียงค่ะชอบไปยืนเล่นบนดาดฟ้ามากกว่า
ก็คือปิดไฟ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าอะไรอยู่บนดาดฟ้าแต่ว่าทำอะไรไม่รู้นะ ก็ไปคิดเอาเองโอเค ลอยกระทงหรือสงกรานต์ครับผม
สงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์ทำไมชอบสงกรานต์
ชอบเล่นน้ำ
แล้วเดี๋ยวนี้ได้เล่นบ้างไหม
ไม่ค่อยได้เล่นค่ะแต่มีกิจกรรมบนเวทีตลอด
ใช่ไหมไม่ อ๋อก็
แบบเล่นแป้งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเล่นแป้งกันบนเวทีตลอดโอเค
ค่ะ
แต่ง ขอบอกรักโดยไม่ต้องพูดครับ
ใช้มือได้ไหมหรือว่ายังไง
ได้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 เดี๋ยวไม่พูดเนี่ยไม่พูดอย่างเดียวบอกรักโดยไม่พูด อืมขออีกรอบหนึ่ง โอเค ตุ๊กตาหรือดอกไม้ครับผม
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้อันนี้คือ เอามาให้เราหรือเราไปให้เขา
ทั้งสอง
ทั้งสองก็คือเลือกดอกไม้เนาะ
ค่ะ
อืมชอบส่วนไหนในร่างกายตัวเองมากที่สุดครับ
ชอบหน้า
ชอบหน้า
ค่ะ
ยังไงยังไงคือชอบหน้าทำไมคิดว่า
เพราะมองเห็นไงคะถ้าอย่างด้านหลังมองไม่เห็นชอบด้านหน้า
ชอบด้านหน้า เริ่มจะคิดไม่ดีแล้วโอเค
<laughs> ชอบหน้า
ชอบหน้าโอเคแล้วก็บอกว่าชอบด้านหน้าต่อ
เออ
อือฮึ คุณคิดว่าจุดเด่นของคุณคืออะไรครับ
พูดเยอะพูดบ่อย
พูดเยอะพูดบ่อยจุดเด่นของเราเลยเหรอ
จนทำให้คนอื่นรำคาญ
อย่างวะโอเคสถานที่ที่ชอบไปครับ
<laughs> จุดเด่น วัด
วัด ไหว้พระมูหรือว่า
ทั้งสองค่ะ
อ๋อไหว้พระด้วยมูด้วย
ใช่
และล่าสุดนี้ไปที่ไหนมาล่าสุดครั้งล่าสุดเลย
วัดที่บ้านค่ะ
วัดที่บ้าน
ใช่ที่บ้านเลย
ไปไหว้หรือขอครับขอด้วยไหม
ทั้งสองด้วยทั้งไหว้ทั้งขอ
แล้วสิ่งที่ขอได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้โอเคแล้วเราจะไม่ถามว่าขออะไรนะหรือบอกได้ไหมบอกได้ไหม
ได้ค่ะ
ขออะไรไหมครับ
ก็การงานแล้วก็การเงินค่ะ
อืมโอเค สิ่งที่รักที่สุดตอนนี้
ตัวเองค่ะ
ตัวเอง ทำไมถึงรักตัวเองครับ
ก็พอเราเจอปัญหาสุดท้ายแล้วเราก็อยู่กับตัวเราเองเนาะเราก็รักตัวเองไว้ก่อนถ้ารักตัวเองพอเราจะส่งความรักให้กับคนอื่นได้เต็มที่
เรื่องที่ทำให้โกรธที่สุดในชีวิต
รองเท้าหายค่ะ
อ้าวแล้วเราโกรธใครอะรองเท้าหายเราโกรธใครอะ
โกรธให้ตัวเองเพราะว่าชอบลืมของเวลาจะขึ้นเวทีอะไรเงี้ยชอบหารองเท้าเลยโก้รธมากเลย
โอ โอเคนั้นวันนี้ถือรองเท้ามานะ
ถือมาค่ะตลอดกลัวหาย
โอเคเดี๋ยวกลัวหายไม่พี่บอกว่าออกสัมภาษณ์คุยกันเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปอย่าลืมโอเคโอเค
ค่ะ โอเคค่ะ
ปึ๊บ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 นะ ถ้าปวดฉี่ตอนร้องเพลงทำยังไง
วิ่งค่ะวิ่งไปหาที่ฉี่ก่อน
ตอนร้องเพลงนะ
ตอนร้องเพลงกั้น
เออ กั้น
ค่ะ
กั้นได้นานไหมเคยกั้นได้นานที่สุดเท่าไหร่
หนูเคยกันนาน2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมง
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกั้นฉี่2 ชั่วโมง
ใช่
โอ้
นานสุดเลย
นานสุดนานจริง
นานจริงค่ะแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
แต่
จริง
แล้วหลังจากนั้นกั้นอยู่ปะ
กั้นแบบไม่ถึงชั่วโมงก็พัก
อืมก็คือ
แล้วก็รีบไปปล่อย
ถ้าโชว์เสร็จก็รีบไปปล่อยเลย่
ใช <laughs>
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไรครับ
ขอให้ชีวิตยืนยาวค่ะ
ขอชีวิตยืนยาว ชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
เออตั้งแต่ พูดได้คำแรกสองคำแรกเริ่มเอา L L ตั้งแต่ตอนนั้น ก็เริ่มชอบตั้งแต่ตอนนั้นเห็นแม่บอก
อืม โอเค อืม อยู่กับวงมานานหรือยังครับ
เกือบ3 ปีแล้วค่ะ
เกือบ 3 ปีครั้งแรกที่ขึ้นน่ะตื่นเต้นไหม
โหตื่นเต้นมากมีล้มบนเวทีด้วยค่ะ
อะไรนะล้มบนเวที
ใช่
อืม
ขาสั่น
อาบน้ำนานไหมครับปกติแล้ว
นานมากค่ะ
นานมาก เพราะว่าแป้งที่ทาปะ
ไม่
หรือว่าทำไม
ถอดช้าถอดเสื้อผ้าช้าแบบไปนั่งชักโครกก่อนแล้วก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็นั่ง บิ้วตัวเองก่อนที่จะก่อนอาบน้ำ
อ๋อโอเค อาบนั้นถ้างั้นอาบน้ำนานที่สุดเลยนะในชีวิตตั้งแต่เกิดมาใช้เวลาเท่าไหร่
1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมงอืม เพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ
ช้าค่ะ
เพลงช้า โดเรมอนหรือชินจัง
โดเรมอนค่ะ
โดเรมอนหรือทำไมครับทำไมโดเรมอน
อ้วนกว่าชอบตัวอ้วนกว่า
โอเค ผมสั้นหรือผมยาว
ยาวค่ะ
อืม คือเราชอบผมยาว
ใช่
แล้วคนที่สมมติว่ามีคนมาชอบเราอ่ะ ชอบผมสั้นหรือผมยาว
เอาก็สั้นสิคะ
อ๋ออ้าวชอบผู้ชายผมสั้น
ชอบผู้ชายผมสั้นค่ะ
โอเคครับผม อ่ามีกลอนลำประจำตัวไหมครับ
ก่อนลำ
ใช่ใช่
มีค่ะ
ขอสักท่อนครับ
และได้เวลาจวนจอบแฟนรอผู้มามวนปันปันเด้อให้จื้อไว้คือน้ำน้องให้ส่งเสริม และวาทศิลป์สิได้เพิ่มเติมลงใส่ให้ถึงหมดให้อดใจเด้อแฟนฟังผู้นั่งรอน้องซอซอง มาแพงได้ขอน้องปันปันนางสิร้องซองให้อ้ายฟังนางลองฟังลำน้องให้อิ่มสวง ค่ะ
ครับผม ถ้าเจอคนที่ถูกใจ เราจะลุกไปลุยเขาหรือว่าเราจะนั่งรอให้เขาลุกมาหาเราครับ
รอค่ะ
รอเอาแล้วถ้าเขาไม่มาทำไงอ่ะ
ไม่มาก็มองคนใหม่
โอ้ไม่มาก็มองคนใหม่มองไปเรื่อยๆโอเคโอเค อืม คิดว่าตัวเองเจ้าชู้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่แต่แปลกเนาะ <laughs> โอเค อืม มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ม.5 ม.4 ม .5
มห้าอืมเคยอกหักไหม
อกหักค่ะ
แล้วทำยังไงครับตอนนั้น จำได้ไหม
ก็ร้องไห้
ร้องไห้ และ ตอนนี้มีคนรู้ใจไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อและคนล่าสุดอะล่าสุดเลยนะที่เราอกหัก
อันนี้เสียใจมาก2 ปีที่แล้วค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อกหัก
ทำไงครับ
ก็ร้องไห้เหมือนเดิม
ร้องไห้เหมือนเดิมอืมผ่านไป2 ปี โอเค อืม แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าอ๋อถ้าสมมติคนที่เราชอบตะเกียที่ถามไปอะเดินเข้ามาทักขอเบอร์ได้เบอร์ได้ไลน์แล้วไหมคุยกันแล้วตัวเองอ่ะเป็นคนชอบการพิมพ์แชทหรือว่าโทรคุยครับ
หนูพิมพ์แชทมากกว่าหนูไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่
พิมพ์แชทมากกว่า อืมไม่ค่อยชอบคุยอืมคิดว่าตัวเองขี้หึงไหมครับ
ค่ะ ไม่นะคะ
ไม่อืม
หนูให้อิสระเป็นคนชอบให้อิสระ
อืม โอเคครับผม
แต่ว่าต้องให้อิสระหนูด้วย
โอเค ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง10 ใบจะทำอะไรครับ
โอ้ย ใช้หนี้ค่ะ
ใช้หนี้เอาไปตอนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ไม่ถึงล้านค่ะ
โอ้ไม่ถึงล้านแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับงั้นนะ
อ่า
ใบเดียวก็หนี้หมดแล้วงั้นนะอืมแล้วทำอะไรต่อทำอะไรต่อถ้าไม่ใช่หนี้
ก็ไถ่ที่ไหนแม่กับพ่อ
อืม
เหลืออีกนิดเดียวแล้วก็ทำบ้านใหม่ค่ะบ้านใหม่
โอ้ทำบ้านใหม่โอเคครับเรื่องที่ซวยที่สุดที่เคยเจอครับ
ล่าสุดเลยค่ะรถลงข้างทางค่ะรถลงท่อระบายน้ำค่ะ
อืมอืมอืมเหตุการณ์นั้นเอง ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ขับรถเนาะรถยังซ่อมอีกนานไหมครับตอนนี้
ไม่ เดือนหนึ่งค่ะ
อ๋ออีกเดือนหนึ่งแล้วคิดว่าถ้าซ่อมเสร็จอะ เราจะกล้าจับน้องมาขับไหมหรือว่าเรา จะเปลี่ยนคัน เอาบางคนก็ถือนะบางคนแบบคันนี้ทำให้เราประสบอุบัติเหตุ
หนูไม่โทษรถหนูโทษตัวเองกล้าขับอยู่แล้ว <laughs> ค่ะ
อืม อืมกล้าขับอยู่แล้วโอเคครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเลือนเลือนไปแล้วว่า
ใช่ เริ่มเลือนไปแล้วค่ะมันไม่ได้รุนแรงมาก
อืมฮึ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงครับ
4 ถึง 5 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมง อ้าวแล้วถ้าเราขับใหม่แล้วเกิดเหตุอีกอะเพราะเราพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยเราไหวไหม
ตอนเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นไม่ได้พักผ่อนน้อยค่ะตอนนั้นคือนอนตื่นแล้วเตรียมตัวไปงานแต่ว่าด้วยความหมามันวิ่งตัดหน้ารถ
อ่าฮะ อ๋อ
ก็เลยหักหลบไงตกใจก็ลงข้างทางแล้วก็นี่ขึ้นมา
หักหลบ อือหือโอเคครับผม ฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะปันปันก็ฝากผลงานด้วยนะคะเพลงจบแบบเท่ๆเวอร์ชั่นของผู้หญิงนะคะร้อง cover เพลงไม่ใช่ cover สิเป็นเพลงของตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพลงเวอร์ชั่นผู้หญิงเพลงของเพลงแก้บอสโจค่ะแล้วก็ฝากผลงานด้านหน้าเวทีด้วยนะคะเพลงสะบัดที่ร้องโชว์บนเวทีแล้วก็ รอติดตามผลงานเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
ครับผม
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮา